นี้นะคะ ก็มาเนื่องจากว่ามีประเด็นเรื่องของโครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนของเขื่อนภูมิพลนะคะ แนว ส่งน้ำก็คือเป็นน้ำยวม มาเขื่อนภูมิพลนะคะ โดยที่ตัวโครงการเนี่ยค่ะ จริงๆมีโครงการมานานละ แต่ว่าเพิ่ง มีการทำที่เป็นลักษณะที่แน่นอนว่าจะมีโครงการก็คือมีการทำ EIA กันมาในช่วงแต่ปี 59 จนกระทั่งปี 63 แล้วก็มีการพิจารณาผ่าน EIA กันโดยคชก.แล้วก็คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมเนี่ยในปี 64 นะคะ และ เราก็พี่น้องเนี่ยพยายามที่จะมีส่วนร่วมกับโครงการคือเข้าไปขอข้อมูล แต่ว่า EIA ที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องก็จะไม่ได้มาแล้วเพิ่งมาได้มาตอนปี 64 ก็เป็นฉบับถมดำนะคะ ถมดำก็คือมีข้อมูลไม่ครบ แล้วก็มีการปกปิดข้อมูลทำให้ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ จนในที่สุดเราได้ เอกสารก็คือเดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะ จากกรมชลส่งมาให้ทั้งที่ EIA ผ่านไปแล้ว ก็เกือบ 2 ปีนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการรับฟังพอเราไปดูในรายงาน EIA เราพบว่ามันมีข้อเท็จจริงที่มีปัญหาอยู่หลายหลายประเด็น โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นที่ไปอ้างว่ามีการไปพบคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่มีการพูดกันเรื่องของ EIA ร้านลาบนะคะ อย่างพี่สถานซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีแล้วก็เป็นผู้แทนคดีของเราด้วยเนี่ยนะคะ ก็ บอกว่าวันนั้นก็เป็นเพียงแค่การเพื่อนชวนไปกินข้าว แล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่มา แต่ไม่ได้บอกเลยว่าการมาครั้งนั้นคือจะถ่ายรูปแล้วไปลงรายงาน แต่ที่เราเจอมากกว่านั้นเด็ดกว่านั้นก็คือเมื่อวาน 2 วันเนี่ยเรามาคุยกันอีกทีนึง เราก็พบว่ามันมีภาพที่อ้างว่ามีการไป รับทราบข้อมูลกรณีเรื่องพูดคุยเรื่องสาละวิน โดยการมีเสวนาเกี่ยวกับเรื่องสาละวิน แต่ปรากฏว่าภาพนั้นเนี่ย เป็นภาพที่มีการจัดเสวนาเรื่องเขื่อนน้ำโขง คนละเรื่องคนละวันคนละปี แล้วที่สำคัญก็คือในภาพเนี่ยก็จะมีอาจารย์ ท่านอาจารย์สำคัญสำคัญไม่ว่าอาจารย์อัจจักรอาจารย์สมชายนะคะ อาจารย์ชยันก็อยู่ในนั้นด้วย เราก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณทำงานแบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วในเรื่องข้อเท็จจริงพวกนี้ใน EIA เนี่ยมีปัญหาแน่นอน เราพยายามโต้แย้งตลอด ให้กชกเนี่ยพิจารณาแต่ก็ไม่ทำ เราก็เลยประเด็นที่เราฟ้องก็คือว่าหนึ่งเลย รายงาน EIA เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายแน่ๆ เพราะว่าใช้ข้อมูลที่เป็นเท็จ ใช้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง แล้วยังมีลักษณะของการที่ในกระบวนการพิจารณา EIA เนี่ยไม่ได้ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมเลย ในการที่จะเข้าไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการผู้ชำนาญการทั้งที่ ในหลายกรณีมากเลยนะคะ เวลามีการร้องเรียนกันเนี่ยคชกจะให้โอกาสอย่างน้อยก็เข้าไปชี้แจง แต่กรณีนี้เนี่ยขอกันทุกครั้งไม่เคยได้เลย แล้วขอ EIA มาก็ได้แบบถมดำกว่าจะได้มาก็ยากลำบากพี่น้องต้องรวมเงินกันไปขอรับเงินบริจาคในครั้งแรกเนี่ย 20,000 กว่าบาทเพื่อที่จะไปขอคัดถ่าย EIA จากสผ.นะคะแล้ว ในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ผ่านมาพี่น้องเนี่ยปฏิเสธการเข้าร่วมไม่ใช่ว่าเพราะเขาไม่ต้องการที่เขามีส่วนร่วมแต่ปัญหาก็คือกระบวนการเข้าไปมีส่วนร่วมการรับฟังความเห็นเนี่ยมันไม่ถูกต้องทั้งในระเบียบสำนักนายกที่ว่าจะต้องแจ้งก่อน15วันหลังจากประชุมเสร็จจะต้องมีรายงาน15วันอะไรพวกนี้ไม่มีเลยในโครงการมันก็เป็นปัญหาสำคัญที่สุดก็เรื่องภาษา เพราะพี่น้องส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยค่ะจะเห็นว่าจริงๆพี่น้องเนี่ยจะไม่ได้ ใช้ภาษาไทยได้น้อยมาก ทั้งอ่านแล้วก็พูดนะคะแล้วก็ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องมีล่ามในการจัดรับฟังความคิดเห็นต้องมีแต่ว่ากรณีเนี้ยพบว่าตอนแรกไม่มีตอนหลังมีล่ามมาครั้งหนึ่งแต่เป็นคนละภาษากันพี่น้องก็ไม่เข้าใจนะคะสุดท้ายก็คือว่ามีนักวิชาการแล้วก็องค์กร หลายๆองค์กรเนี่ยก็โต้แย้งกับโครงการนี้ว่ามันมีปัญหามันไม่เหมาะสมมันไม่คุ้มทุนมันไม่ได้สัดส่วน มีการทำเอกสารชี้แจงกันตลอดแต่ว่าก็ปรากฏว่าโครงการก็ยังผ่าน EIA ไปแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือโครงการเนี่ยได้รับการพิจารณาแล้วก็กำลังทำเตรียมที่จะมีการลงทุน เพราะว่ามีการทำการศึกษาละเพื่อจะประกาศนะคะว่าจะมีการลงทุนเนี่ยโดยผู้ลงทุนใดเราก็คิดว่าเรารอไม่ได้นะคะเราต้องมาฟ้องก่อนแล้วก็คิดว่าหลังจากวันฟ้องวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวหรือมาตรการชั่วคราวเพื่อให้ศาลเนี่ยกำหนดให้ชะลอโครงการนี้ไปก่อนจน
พื้นที่อำเภออมก๋อยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ยาวที่สุดครับแล้วก็ ในพื้นที่เนี่ยอาจจะผ่านตำบลนาเกียกับตำบลอมก๋อยเนาะแล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกชาวบ้านเกือบทั้งหมดจะไม่มีส่วนร่วมพื้นที่หมู่บ้านที่โครงการผ่าน ซึ่งอาจ จะถูกอ้างว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยเนาะแล้วก็ <coughs> อาจจะชาวบ้าน ไม่มีสิทธิ์ในการรับรู้ข้อมูลไม่มีสิทธิ์ในการ แสดงความคิดเห็นต่างๆในพื้นที่เลยครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆชาวบ้านไม่รู้เลยครับ
อย่างในพื้นที่อมก๋อยมีตรงไหนที่ได้รับผลกระทบบ้าง
บ้านแม่สองตำบลนาเกียนเป็นจุดกองดินครับเป็นจุดกองดินที่ติดแม่น้ำครับ เนี่ยซึ่งเป็นจุดที่จุดกองดินใหญ่ที่สุดแล้วก็มีทางเข้าสี่ทางเนาะทางขนพัสดุหนึ่งทางแล้วก็ทางขนดีออกสามทางในพื้นที่อมก๋อยครับ ซึ่งพื้นที่อมก๋อยเป็นพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบจากการกองดินเยอะที่สุด แล้วก็เป็นพื้นที่เขตป่าด้วยครับ
อืมอันนี้เรากังวลว่ากองดินเนี้ยไปกองอยู่แล้วมันจะกระทบกับบ้านเรายังไง
จาก กองทัพพื้นที่ทำกินด้วยกองทัพพื้นที่ป่าที่ชาวบ้านอนุดูแลด้วยครับ
ชาวบ้านรับรู้ไหมหรือว่าเคยรู้ไหมว่าจะมาอยู่ตรงนั้น
ที่ผ่านมาชาวบ้าน ไม่ได้รับรู้เลยครับว่าจะกองดีตรงไหนแล้วก็จะกองดีตรงนู้นตรงนี้ชาวบ้านไม่รับรู้เลยครับเพิ่งมารับรู้ตัด ส่วนที่ ทีมพวกเราเนี่ยแหละเป็นคนเปิดเผยข้อมูลให้ชาวบ้านครับ
อืมแต่มีคนเข้ามาในหมู่บ้านบอกว่าจะมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใช่ไหมเรื่อยๆยังมีไหมก่อนหน้านี้
เมื่อก่อนหรือว่าตอนนี้ครับ
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ไม่มีครับ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของ
อืม
โครงการครับ
อืมอันนี้เป็นชาวบ้าน
ในพื้นที่นาเกียนี่จะเป็นหลุมยุบเหมือนกับว่าเป็นหลุม ข้างในมีถ้ำครับเป็นหลุมยุบมีเยอะ
พอดีวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญกับพวกเรามากเลยนะครับ เพราะว่า โครงการพัฒนาต่างๆเนี่ยย่อมทำให้พี่น้องชาวบ้านได้รับผลกระทบนะครับ ก็โครงการ ผ่านน้ำยวมนะครับ โครงการนี้เนี่ย
แม่
ซึ่งผมมองว่าการทำ EIA นะครับ การศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่มีความชอบธรรมนะครับ ให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ซึ่งในตัว EIA เนี่ย แม้กระทั่ง ผมเองเนี่ยมันอยู่ใน เหมือนว่าเป็นประกอบอยู่ใน EIA ด้วยนะครับ ซึ่งตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย แม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปคุยแล้วนะไม่ใช่ประเด็นเรื่องนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่มาศึกษานะครับ มัน มาเอารูปภาพนะครับ โดยไม่ขออนุญาตเจ้าของนะครับ ผมถือว่าเรื่องนี้ มันรับไม่ได้นะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตทั้งหมดนะครับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่บริเวณ โครงการนะครับ3 จังหวัดเนาะ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อนะครับ ป่ารอยต่อในป่าขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะพึ่งศาลนะครับ ความยุติธรรมให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรา พยายามเรียกร้องร้องเรียนไปทุกหน่วยงานนะครับ ก็ได้รับแค่ คำตอบว่ารับทราบนะครับ รับทราบแล้วก็แก้ไขที่พี่น้องมีข้อกังวลอย่างนี้นะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องชาวบ้านอย่างแท้จริงนะครับ ขอสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่า EIA ก็ ต้องยุตินะครับต้องยกเลิก EIA แล้วก็ยุติโครงการผ่านน้ำยวมนะครับ
ยกเลิก EIA พวกเราไม่ต้องการโครงการผ่านน้ำ น้องกะเหรี่ยงพรง จากอำเภอฮอด บ้านแม่งูด ที่เห็นทั้งหมดนี่ครับ คือที่มายื่นหนังสือวันนี้ พวกเราไม่ต้องการโครงการผ่านน้ำ เพราะว่าพวกเราบ้านแม่งูดนี่มันจะเป็นบริบทพิเศษมาก เพราะเราเจอน้ำหนุน ณ วันนี้น้ำหนุนขึ้นมาแล้วครับ ที่บ้านแม่งูดละเนี่ย คือเป็นการได้รับผลกระทบซ้ำซาก ตอนนี้หนุนมาถึงปากน้ำห้วยแม่งูดนะครับ น้ำหนุนจากเขื่อนภูมิพลนี่แหละ ถ้าเติมน้ำจากโครงการผ่านน้ำตรงเนี้ย ถ้าเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ พื้นที่เอ่ย ที่ทำกินของพี่น้องชุมชนของอำเภอฮอดทั้งหมดเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลยครับ ไม่มีที่ทำกินแล้ว เพราะเราเคยเจอผลกระทบจากเขื่อน การสร้างเขื่อนมาแล้ว พี่น้อง ณ ปัจจุบันพี่น้องชุมชนก็อยู่เหมือนเดิม ไม่มีการเยียวยา ไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นวันนี้พวกเราเครือข่ายทั้งหมดเนี่ย พร้อมที่จะยื่นฟ้อง ขอให้ยกเลิก EIA เลยครับ ถ้าจริงๆ คือมัน EIA กับความเป็นจริงของพี่น้องชุมชนอ่ะ มันไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นพี่น้องทั้งหมด ณ ที่นี้ ตั้งแต่แม่ฮ่องสอน อมก๋อย อำเภอฮอด ก็พร้อมที่ยื่นนี่นะครับ ยกเลิก EIA นะครับ เพราะว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ประมาณนี้ครับ ที่อู้ถึง ครับผม
ยกเลิกโครงการ
ยกเลิกโครงการเลยครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจริงๆ ชุมชนบ้านแม่งูดเนี่ย มีอยู่ 100 กว่าหลังคาเรือน อยู่ใน EIA แค่สามคน มันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าโครงการผ่านน้ำยวมเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วถึงปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าเกี่ยวกับ EIA ไม่เป็นธรรม ไม่ให้ความยุติธรรมกับชาวบ้านครับ แต่โครงการผ่านน้ำยวมไม่ว่าโครงการผ่านน้ำยวมไม่ว่าน้ำเงา น้ำยวม น้ำเมย น้ำสาละวิน เป็นแม่น้ำนานาชาติ เขาต้องใช้งานใช้ร่วมกัน ไม่ใช่อยู่ๆ ก็โกนชงจะไปทำโครงการให้เป็นโครงการผ่านน้ำยวมเข้ามาที่เขื่อนผ่านให้เขื่อนภูมิพล มันไม่เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าชาวบ้านแต่ละคนได้รับผลกระทบเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ ไม่ว่าที่ทำกินที่อยู่อาศัย ชาวบ้านก็จะอยู่อนาคตก็ลำบากครับ
ถ้าสร้างเขื่อนตรงนั้นนี่ต้องอพยพเลยไหมครับ ตรงที่
ถ้าสร้างเขื่อนจริงๆ ได้อพยพครับ ไม่ทราบว่าจะไปอยู่ที่ไหน หน่วยงานไหน ไม่ได้บอกครับ
<laughs> ก็ยังไม่รู้เลยว่าไปอยู่ตรงไหน
ก็ไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะ แต่ตอนนี้นะ เพราะว่าเขามีข้อกังวลมากครับ ชาวบ้านก็ไม่มีความรู้ เขาไม่ให้ความยุติธรรมกับชาวบ้านครับ
อีกรอบ อีกรอบครับ